สวัสดีค่ะ มาพบกับพี่จี๊ดขายดีอีกแล้วนะคะ พี่จี๊ดอยู่ที่นิสสันเอสเคชัวสาขาบางบัวทองค่ะ และวันนี้นะคะพี่จี๊ดเตรียมส่งมอบรถให้กับลูกค้าพี่จี๊ดนะคะ ลูกค้าพี่จี๊ดนะคะ ชื่อคุณจิระยาการนะคะ แต่พี่จี๊ดเรียกว่าน้องวานะคะ น้องวานะคะเลือกรถนะคะที่จะใช้งานในครอบครัวนะคะ ก็เป็น New NISSAN Kicks e-Power นะคะ รุ่นนี้เป็นโมเดล 2022 แล้วนะคะ และเป็นรุ่นพิเศษคือรุ่น AUTECH ค่ะ ราคาค่าตัวของเขาจะอยู่ที่ 949,000 บาทนะคะ สีน้ำเงินหลังคาดำแบบนี้ต้องเพิ่มค่าสีพิเศษอีก 10,000 บาทค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับพี่จี๊ดขายดีอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่จี๊ดมีส่งมอบรถใหม่นะคะ ให้กับลูกค้านะคะ และก็ลูกค้าของพี่จี๊ดก็ชื่อคุณจิระยาการนะคะ เราเรียกกันว่าน้องวาค่ะ เดี๋ยวพี่จี๊ดขอสัมภาษณ์นิดนึงนะคะว่าน้องวานะคะทำไมถึงตัดสินใจเลือกรถ NISSAN Kicks e-Power รุ่น AUTECH ให้กับครอบครัวคะ
โดยส่วนตัวคือคันนี้เป็นรถคันที่2ของบ้านนะคะพอรถคันที่2ของบ้านเราก็คือ1ตอบโจทย์เลยคือคิดคือเน้นความประหยัด เราต้องการความประหยัดเนี่ยแหละค่ะเพราะปกติคือคันเก่าจะเป็นน้ำมัน แต่ถ้าถามว่าจริงๆแล้วตอนแรกครั้งแรกคือมอง EV ไว้
ค่ะ
แต่ EV เนี่ยเรามองว่าในสถานการณ์ตอนนี้นะคะในขณะนี้เนี่ย EV เนี่ยมันอาจจะยังไม่ตอบโจทย์ของเราเวลาเราออกนอกเมือง
ค่ะ
ในเรื่องของจุดชาร์จเราก็เลยมองกลับมาเอ๊ะพอนิสสันคิกเขามีตัวนี้ขึ้นมา
ค่ะ
Gen 2 ขึ้นมาเราก็มาดูว่าอ๋อเขาใช้ระบบของไฟฟ้าเพื่อไปปั่นเป็นโทษทีค่ะเป็นน้ำมันไปปั่นเป็นไฟฟ้าแล้วก็เป็นไฟฟ้า
ค่ะ
100% แต่ใช้น้ำมัน
ค่ะ ค่ะ
อันนี้อาจจะตอบโจทย์ในการที่เราขับรถไปนอกเมืองมากกว่า
โอเค
ก็เลยชอบนิสสันคิกค่ะ
ได้ แล้วก็คำถามที่สองค่ะน้องวา ตั้งแต่เราเจอกันครั้งแรกนะคะ จนกระทั่งจองแล้วก็เดินเรื่องเอกสารให้น้องวาจนถึงวันนี้มาส่งมอบรถแล้ว พี่จี๊ดดูแลน้องวาเป็นยังไงบ้างคะ
อยากจะบอกว่าประทับใจมากตั้งแต่คือซื้อรถก็ซื้อรถมาหลายคันอยู่นะคะแล้วก็มาเจอพี่จี๊ดในคันในเรื่องของนิสสันนี่ พี่จี๊ดประทับใจคือหนึ่งทั้งแนะนำ ทั้งแนะนำทั้งบอกทุกอย่างบอกรายละเอียดทุกอย่างในเรื่องของตัวรถ
ค่ะ
หรือวิธีการใช้รถหรือว่าข้อเสนอ
ค่ะ
ดีมากค่ะโดยที่แบบไม่ขาดตกบกพร่องอะไรเลยติดตามรถแนะนำหรือบอกอะไรบอกเป็นระยะเวลามาตลอดทำให้เรารู้สึกว่าเออเราสบายใจเราไม่ต้องถามรายละเอียดเยอะหรือว่าข้อสงสัยอะไรเยอะมากเลย
โอเค
เยี่ยมมากค่ะ <laughs> ถูกใจมากค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ ก็วันนี้นะคะก็มีเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปใหม่ในครั้งหน้านะคะ ว่าพี่จี๊ดเนี่ยจะส่งมอบรถให้กับลูกค้าท่านใดอีกนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณน้องวาด้วยค่ะ